ของมู่
จอหน่อยไอ้จ้า
มากินกล้วยแขกไหม
ต้องวอร์มแล้วมั้ง
แล้วแต่เธอจะ คอมเมนต์นะคอมเมนต์นะ
กล้วยหอม
เอาเลยเอาเลย
มามูเสิร์ฟก่อนเฮีย
โอ้โหได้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 
คอมเมนต์นะ
พร้อมพร้อมพร้อม
คอมเมนต์นะ
พี่เชษพร้อมไหม
ก็จัดจุดอ่อนก่อน
นี่ ไอ้นี่เอาบ้างเอาเอาเอา
หายข้าว
ผมกินเมื่อเช้านี่ครึ่งกินไม่หมดเลย อยู่นี่
เฮ้ย
อาจารย์
ข้าว
ยังไม่รู้มือยังไม่รู้มือเฮีย
ตาบอดเธอเจอ
โอ้โห
อย่าพวกหน้าเข้ามาสิ
อะไรผมอยู่ตั้งไกล ผมไม่ได้ขยับเท้าเลย
ชามันโด โอซาก้า วิสเกียวเลยโอเค
ออก
โอ้
ไว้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 
เชคาชาร่า
นึกว่าออกนึกว่าออก
ว้าจกลาอยู่จกลาอยู่
ไปวัดไหน
จกลา
อะไร
จกลาอยู่
เอา
หลวงพ่อไปป่ะ
ออก
ดัง
ไป
นี่แน่
ไป
นี่แน่ ให้ดูเลยสู้ใคร ไม่
สามวาก็นิดเดียว
โอ้โหขาดนิดเดียว
ไม่ได้แรงส่งกันทัวร์เลยเลย
ไป
ไอ้ทันเลยโอ้โห
อยากให้โผล่ได้
ความไวยังไม่ได้
เด็กๆน่ารัก
ได้ด้วยเหรอ ไม่
ลงลงลง
ไม่ออกเหรอ
ตาพี่มี
ของมู่ของมู่ ไม่ต้อง ไม่ต้องไม่ต้อง ว้าว ขาดจริง
เอาเลยพี่เฮียสวัสดีค่ะเมื่อกี้มูบอกเขาเอาไปฝากพี่ด้วย
ไม่ได้อ้าง มันหันไม่ทัน
อ้างอ้างเมื่อกี้จะอ้างอยู่หาเรื่องไม่ได้
ไม่มีอ้างหรอก ชาบันโด โอซากา แคนนอน ได้ ว้า อย่าปัดเฟื่อง นะ อย่าผัดเฟื่องนะ อย่าเรื่องลือ
เอาใหม่เอาใหม่มู
ขอโทษทีนะ
ลง
ไม่ต้องฮะไม่ต้องไม่ต้อง
โชว์มีโชว์มีโชว์ มีโชว์โนชาร์จ
แค้ว มาแล้วมาแล้ว ว้า ยืนเออเลยว้า
ดีเจ
มาเท่าไหร่แล้วพี่เชษ
5
6
0แล้ว
จริงๆไม่หนัก
ศูนย์อะไร
5
6-5มั้ง
นั่นน่ะกี้เขาเสิร์ฟให้ผมอยู่
ใช่ไหม6-5
กี้เขาเสิร์ฟให้ผมอยู่ 5
แสนแล้วเหรอผมจะนึกว่า6อยู่ เอ้า
แคว เน่า
เอาไปที
ไหนวะ และคือ
รออยู่รอเรือพอจะไป
ว้า
ให้ไปพี่เชษ
ว้า ว้า
อ้าว
สมันนักสมันนัก สมันนักสมันนัก
ไม่เข้ามา
เบรกไม่ได้
อยู่แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวเขาดีใจใจหาย
สบายนะตึกตักตึกตักเขาค่อยจะกล้าเข้ามา
เดี๋ยวเขาดีใจใจหายเลย
เสียงมันมาก่อน
โทษโทษ
เออ
เร็วเสียงดัง
ไป